วันนี้นะคะเราจะมาเปลี่ยนก๊อกน้ำกันนะคะ อันนี้มันจะเป็นสายสแตนเลสนะคะนี่ แล้วมันแตกนะคะ มันผุเพราะว่าน้ำที่เราใช้มันเป็นน้ำบาดาลนะคะ เราก็ไปได้ นี่ค่ะ เป็นแบบพลาสติกมานะคะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะคะ อุปกรณ์นะคะ อันนี้เทปพันเกลียวค่ะ เพื่อทำให้มันแน่นขึ้นนะคะ แล้วก็คีมค่ะ คีมล็อกอันเล็กนะคะสำหรับทำงานเล็กๆน้อยๆนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ คีมตัวนี้มันจะพอดีกับมือนะคะ มันจะไม่ใหญ่มาก แล้วก็หมุนออกนะ ถ้าเป็นคีมล็อกตัวใหญ่นะคะ มันก็จะเกะกะหน่อยนะคะ อันนี้มันพอดีมือเลยนะคะนี่ แล้วก็ออก นี่นะคะ แล้วเราก็ติดเทปพันเกลียวนะคะนี่ อย่าให้มันไปในนี้มันจะไปตันนะคะ พยายามให้มันอยู่ตรงขอบอย่างนี้นะคะ พอเราใช้มือหมุนจนมือเรามันหมุนไม่ได้แล้วนะคะ เราก็เอาคีมนะคะ หมุน เอาพอตึงๆนะคะ เนี่ย ตึงแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เรามาทดสอบกันนะคะว่าอยู่ไหมนะคะ อันนี้น้ำไม่หยุดนะคะ โอเคใช้ได้ ตรงนี้เราหมุนอีกนิดนึงนะคะ นี่น้ำไม่ซึมไหล ใช้ได้นะคะ เปลี่ยนเองได้นะคะนี่ เสียบให้ขึ้นนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้ปกตินะคะนี่น้ำไม่หยุดก็โอเคนะคะ